โอมชานติ วันนี้วันที่ 12 เดือน พฤศจิกายน ปี 2024 เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน พ่อได้มาที่จะตกแต่งลูกๆด้วยเครื่องประดับที่ดีที่สุดทั้งหมด ซึ่งเป็นความบริสุทธิ์ คำถามอะไรคือสัญลักษณ์หลักๆของผู้ที่ใช้ 84 ชาติเต็ม คำตอบข้อที่ 1 เช่นเดียวกับการจดจำพ่อ พวกเขายังจดจำครูและซัตกุรู พวกเขาจดจำทั้งสาม ไม่ใช่ว่าพวกเขาจะจดจำพ่อและลืมครู เมื่อพวกเขานั้นจดจำทั้งสามเท่านั้น พวกเขาสามารถไปสู่แผ่นดินของกฤษณะได้ นั่นก็คือเล่นบทบาทของเขาจากตอนต้นๆ ข้อที่สอง พวกเขาจะไม่เคยได้รับการพ่ายแพ้โดยพายุของมายา สาระของคุณธรรม จุดแรก เพื่อที่จะอยู่ในความสุขอันไม่มีขีดจำกัด ให้คงสำนึกตลอดเวลาว่าพ่อเองนั้นกำลังตกแต่งลูกๆ ท่านนั้นกำลังให้ทรัพย์อันไม่มีขีดจำกัดกับลูก ลูกกำลังศึกษาสำหรับโลกใหม่ แผ่นดินอันเป็นอมตะ จุดที่สอง เพื่อที่จะถูกร้อยเข้าไปในลูกประคำแห่งชัยชนะ รักษาสติปัญญาของลูกให้เต็มไปด้วยศรัทธา แล้วซึมซับคุณธรรมที่สูงส่ง อย่าได้คิดถึงการเอาอะไรก็ตามที่ลูกได้ให้กลับคืนมา อย่าได้ให้สติปัญญาของลูกมีความสงสัย และขณะเดียวกันสูญเสียสถานะของลูก พรขอให้ลูกนั้นบริจาคคุณธรรม ด้วยน้ำเย็นของความเมตตากับดวงญาณผู้ที่มีความโกรธอยู่ในตัวเขา และขณะเดียวกัน จงมาเป็นดวงญาณพร เมื่อใครผู้ที่กำลังเผาไหม้ด้วยความโกรธมาอยู่เบื้องหน้าลูกที่จะดูหมิ่นหรือประณามลูกแล้ว ด้วยความปรารถนาดีและความรู้สึกที่บริสุทธิ์ของลูก ด้วยทัศนคติและสภาพของลูก จงให้พรกับดวงญาณนั้นด้วยคุณธรรม และพลังของความอดทน ดวงญาณที่โกรธอยู่ภายใต้อิทธิพลภายนอก ดังนั้นด้วยน้ำเย็นของความเมตตาจงทำดวงญาณเช่นนั้นให้เต็มไปด้วยความสงบ นี่เป็นหน้าที่ของลูกดวงญาณพร และก็เป็นเพราะลูกนั้นได้รับการเติมเต็มด้วยสันสกาเช่นนั้นในรูปแบบที่มีชีวิต ที่ ผู้กราบไหว้บูชาของลูกได้รับพรเช่นนั้นจาก รูปลักษณ์ที่ไม่มีชีวิตของลูก คติพจน์ผู้ที่มีประสบการณ์ในสมบัติของพลังทั้งหมด โดยการมีการจดจำจะเต็มไปด้วยพลังทั้งหมด อัจฉะโอมชานติ